เป็นนักกีฬาของทีม Diamond Food ค่ะ เป็นปีแรกที่ได้เข้ามาเล่นลีกอาชีพครั้งแรกค่ะ
เล่นกีฬาลีกอาชีพวอลเลย์บอลค่ะ
เป็นตัวแทนของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วเขาก็ไปแข่งระดับภาค
ชื่อนางสาวสุภัตตาแก้วปัญญาค่ะ ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ วันนี้มาโชว์ความสามารถพิเศษเกี่ยวกับวอลเลย์บอลค่ะ
เริ่มได้ยังไงตอนแรกเลย
ก็มีครูมาชวนให้ไปเล่นนะคะ ก็เห็นว่าเราค่อนข้างสูงเนี่ยค่ะ เขาก็เลยให้จับให้เราไปเล่นกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นนักกีฬาสังกัดไหนครับ
เป็นนักกีฬาของทีม Diamond Food ค่ะ เป็นปีแรกที่ได้เข้ามาเล่นลีกอาชีพครั้งแรกค่ะ
เอ๊ะพอมันเป็นลีกอาชีพนี้เราก็มีเป็นเงินเดือนแล้วอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
มีค่ะ แต่มันก็ตามฝีมือเราเนี่ยค่ะ แต่ละคนได้ไม่เท่ากันเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ แตกต่างกันไปเรื่อย
ๆ ได้เงินเดือนก้อนแรกมานี่ทำอะไรกับเงินเดือนก้อนแรกบ้างคะ
ๆก็ ให้แม่ด้วยค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ให้น้องส่งน้องเรียนด้วยค่ะ ก็ให้น้องด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
รางวัลไหนที่ภูมิใจที่สุดตั้งแต่แข่งมาคะ
รางวัลออสเตรเลีย Junior Volleyball Championship ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้ไปแข่งที่ประเทศนอก แล้วเป็นครั้งแรกที่หนูได้ไปค่ะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบ <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ไปอะค่ะ มันต้องคัดกันแบบสุดๆเลยค่ะ เจอชาวต่างชาติที่ค่อนข้างสูงกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แต่เราก็สามารถชนะมาได้ค่ะ ได้แชมป์ด้วย
โอ้
ว้าว
ยินดีด้วย ไม่ได้ยินคำว่าประเทศนอกมานะ <laughs> น่ารักสิครับ
แล้วตอนนี้วางแผนอนาคตของตัวเองไว้ว่ายังไงคะ
หนูอยากติดทีมชาติค่ะ
ที่เด็ดของเราคืออะไรคะที่เด็ด
ที่เด็ด
ก็ตัวตบนี่แหละค่ะ
โอ้โห
ตบแรงไหมฮะ
ตบก็ได้อยู่นะคะ
ได้อยู่นะคะแหมมีหักนิ้วกรอบแกรบกรอบแกรบด้วย
แล้วทำอย่างนี้ด้วย เออหักนิ้วโชว์ด้วย
นี่คือภารกิจสุดท้ายครับตำแหน่งของน้องพลอยคือ มือตบบอลเร็ว
อ้าว
ไหนทำเงี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มี
ตอนนี้ลูกวอลเล่ฝังลงไปในทรายครับ
วาย
น้องพลอยต้องตบระเบิดทรายครับ
มีกระจุย
อู้แล้วนี่ทำตบซะอัดแน่นเลยนะนั่นน่ะ ไม่ใช่เทธรรมดานะโอ้โห
โจทย์นี้จะมีผู้ช่วยน้องพลอยครับขอเชิญพบกับน้องเวครับเชิญครับสวัสดีครับเวครับสวัสดีครับอุ้ยครั้งแรกโดนนะครับแต่บอลแค่ระเบิดทรายครับโอกาสครั้งที่สองมาครับเอ้ยโอกาสครั้งสุดท้ายครับ
ใจร้าย
ป๊อปนลิศราแก้วมะนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เล่นกีฬาลีกอาชีพค่ะ กีฬาวอลเลย์บอลค่ะ
แล้วมาทำเป็นอาชีพเนี่ยได้ยังไงคะ
ก็เริ่มแข่งแต่มัธยมมหนึ่งก็คือเริ่มแบบเก็บตัวซ้อมเป็นทีมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มสี่ก็เลยมาคัดตัวทีมชาติ
อืม
ก็ติดยุวชนทีมชาติตอนมสี่
โอ้โห
ก็เลยหลังจากนั้นก็มีทีมลีกมาติดต่อไปเล่นลีกอาชีพอะค่ะ
ครูอยากรู้มันคือตำแหน่งทำหน้าที่อะไรอะคะ
ก็ ตำแหน่งหนูนะคะก็จะมีรับตบแล้วก็รับเสิร์ฟก็คือรับวันแรกค่ะก็คือืไม่สามารถแบบกระโดดตบได้อะไรเงี้ยแต่ยืนยืนตบได้นะคะ
อ ม อืม อ๋อฉะนั้นจุดเด่นของตำแหน่งนี้คือต้องเป็นคนแบบไหนคะถึงจะเหมาะกับตำแหน่งนี้
ก็ก็ต้องเร็วนิดนึง
อ่า
ค่ะ ก็ต้องเร็วแล้วก็ ก็ต้องมีเสียงเยอะๆเวลาในทีม เพราะว่าต้องเป็นคนกระตุ้นทุกคนเลย
เราให้ไมค์กับเบสมาทำภารกิจนี้ครับ
ครับ
โจทย์นี้ไมค์กับเบสจะต้อง ตบอย่างแรง แล้วให้ป๊อปรับ ให้ลูกข้ามเน็ตไปฝั่งนั้นให้ได้ตบ ยี่สิบ ครั้ง ต้องรับข้ามไปฝั่งนั้นให้ได้เกินกว่า สิบ ลูก มือตบพร้อมนะครับ
โอ้โห นี่คือคำตอบค่ะนี่คือคำตอบ
เสียงคมขวัญมาก ป๊อปสู้นะ รับลูกตบ ยี่สิบ ลูกให้ข้ามเน็ตมาอีกฝั่งหนึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับคือต้องได้ สิบเอ็ด ลูกเป็นอย่างน้อยครับพร้อม เตรียมตัว เริ่มจากไม้นะครับ
มา
ไปครับ หนึ่งได้ครับ สองได้ครับ สามลูกแล้วครับสี่ลูกห้าลูกแล้วครับ มาต่อเนื่องครับ แปดลูกแล้วครับ สิบลูกแล้วครับ ได้หลายลูกนับไม่ทันครับสิบสาม สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ลูกครับโอ้โห โอ้โห ตบยี่สิบรับได้สิบสี่ลูกครับ
อยู่กับยายมา หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับยายค่ะ เพราะว่ามาเป็นนักกีฬาประจำที่นี่ค่ะ ก็คิดถึงค่ะ แต่ก็ อดทนเอาค่ะ ก็เป็นห่วงสุขภาพด้วยค่ะ ยายก็เป็นความดันกับเบาหวาน
ตัดตัดสินใจให้เขาไปนี่เพื่ออนาคตของเขา ยายก็แก่แล้วยายย่านบ่มีเงินมี ทองส่งเขาเพื่ออนาคตเขารุ่ง เพื่อเขาได้เป็น นักบอลเล่ ใหญ่โตนะยายก็เอิ้นบ่เป็นดอก ยายก็เลยปล่อยเขาไปอดเอายายวางซิ
ช่วงนี้ไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งค่ะแล้วเป็นตัวแทนของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแล้วเขาก็ไปแข่งระดับภาคได้แชมป์ภาคก็ต้องต่อระดับประเทศกว่าจะจบการแข่งขันก็ยังไม่ได้เจอยายค่ะ
ความฝันของหนูในอนาคตอยาก อยากที่จะทำอะไรบ้างลูก
ก็หนูอยากเป็น นักวอลเลย์ทีมชาติค่ะก็มันมีเงินเดือนแล้วก็ส่งให้ยาย
ภารกิจต่อไปเป็นภารกิจที่ยากมาก ยากที่สุด เราไม่เคยท้าทายเด็กวอลเลย์บอลยากแบบนี้มาก่อน จึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยครับ และตัวช่วยของน้องฟ้าใส คือ หนึ่งในคนที่สร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับวงการวอลเลย์บอลเมืองไทย มือตบไวอันดับหนึ่งของประเทศครับ พี่หน่องปลื้มจิตครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากครับ เคยได้สัมผัสกันขนาดนี้ไหม
ไม่ค่ะ
อยากทำอะไรที่สุดตอนนี้
สอน
ความยากของโจทย์นี้ก็คือว่าเรามีกำแพงขึ้นเต็มเน็ตทั้งแถบเลยครับเสมือนกับว่ามีคู่ต่อสู้รอบล็อกอยู่ มีช่องว่างแค่ช่องเดียวครับ ที่ช่องตรงนี้ครับ น้องฟ้าใสต้องเซตบอลให้พี่ปลื้มจิตตบให้พอดิบพอดีครับ ให้โดนกระเบื้องและกระเบื้องต้องแตกครับ เนยพร้อม ฟ้าใสพร้อม
พร้อมค่ะ
น้องปลื้มจิตพร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว พร้อมไปครับ ระดับชาติ ระดับชาติ
ได้ไงวะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ